สวัสดีค่ะ ชื่อแพรวนะคะ ปัทพร อินทรปานค่ะ อายุ 19 นะคะ ตอนนี้ก็กำลังทำงานขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ ช่วยคุณแม่อยู่ค่ะ ปัจจุบันนะคะก็จะช่วยคุณแม่นะคะ ตอนเช้าขายก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ ร้านเปิดประมาณ 9 โมงถึง 10 โมงนะคะ แล้วร้านปิดประมาณ 6 โมงเย็นนะคะ แวะมากินได้นะคะ ร้านอยู่ที่ตลาดพลูค่ะ ริมทางรถไฟตลาดพลูนะคะ ติดกับชานชาลา พอเลิกขายก๋วยเตี๋ยวมานะคะ ก็จะมาเล่นสเก็ตบอร์ดค่ะ ค่ะ ก็ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่มหาลัยเทคโนสารสนเทศนะคะ ตอนนี้ก็มีงานพิเศษก็ขายของออนไลน์ค่ะ ขายเสื้อผ้านะคะ หรือก็ผลิตภัณฑ์สมุนไพรนะคะ ที่ชอบขายของออนไลน์ก็เพราะว่ามันเป็นแหล่งการขายที่แบบว่าคนมันเข้าถึงง่ายค่ะ ทำไมถึงมาเล่นสเก็ตบอร์ดนะคะ ก็คือตอนแรกเราก็ อยากลองเล่นดูก่อนอะไรอย่างนี้ แล้วพอทีนี้เพื่อนชวนเรามาเล่น เราก็เลยลองเล่นดู พอเราได้เล่นแล้วใช่ไหมคะ มันก็รู้สึกว่า มันแบบมันได้ความสนุกสนานเพลิดเพลิน แล้วก็ไม่ต้องคิดมากอะไรอย่างนี้ค่ะผ่อนคลายความเครียดนะคะ แล้วก็ยังได้ออกกำลังกายด้วยอีกอย่างหนึ่งแล้วอีกอย่างที่ชอบเล่นสเก็ตบอร์ดนะคะ ก็คือมันสร้างความสนุกสนานไม่เครียดด้วย แล้วก็มีเพื่อนๆด้วยค่ะ เล่นไปทำไมนะคะ ก็ เล่นแล้วมันรู้สึกว่าผ่อนคลายคลายเครียดจากที่เราทำงานหนักมาเราอยากผ่อนคลายสมองอะไรอย่างนี้นะคะ เล่นแล้วได้อะไรก็ได้ออกกำลังกายด้วยนะคะ แล้วก็เล่นแล้วได้มิตรภาพดีๆนะคะ ได้เพื่อนเยอะนะคะ ค่ะแล้วคิดว่าอยากจะเล่นไปอีกนานแค่ไหนก็คิดว่าอยากเล่นไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ามันเป็นความชอบของเราไปแล้วค่ะ คือหนึ่งเลยนะคะ บ้านภาระเยอะ ก็เลยต้องคิดว่าวันนี้ฉันห้ามท้อนะ ที่บ้านฉันยังมีภาระอยู่ ยังมีภาระหน้าที่ต้องทำต้องสู้ ห้ามท้อ เรายังมองคนข้างทางข้างถนนว่าเขายังลำบากกว่าเรานะคะ เราก็เลยต้องลุกขึ้นสู้นะคะ เพราะว่ายังมีคนลำบากกว่าเราอีกเยอะค่ะ ความฝันตอนเด็กๆนะคะ ก็อยากเป็นแอร์โฮสเตสนะคะ พอดีว่าเรามีความฝันว่าเราอยากเป็นแอร์โฮสเตสเพื่อได้ท่องเที่ยวต่างประเทศได้หลายหลายๆประเทศนะคะ แล้วก็ได้ความรู้จากภาษาต่างที่จากเรานะคะ ก็ความฝันตอนนี้นะคะอยากเปิดร้านนะคะ ร้านคาเฟ่เล็กๆค่ะ เป็นร้านกาแฟร้านเบเกอรี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเอาไปสานฝันก็คือสร้างบ้านให้คุณแม่สร้างรถนะคะ เอาเงินเนี้ยไปจ่ายค่าเทอมจ่ายภาระหนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชีวิตตอนนี้นะคะก็มีความสุขนะคะที่ได้ อยู่กับครอบครัวค่ะ แล้วก็ มีความสุขค่ะที่ได้แบ่งเบาภาระครอบครัว ได้ทำอะไรในสิ่งที่เราอยากทำนะคะ แล้วก็ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่าง ได้มีประสบการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ ค่ะ เกิดมาทำไมนะคะ ก็เกิดมาเพื่อสร้างอนาคตที่ดีนะคะ ให้แก่ตัวเราเอง แล้วก็สร้างอนาคตให้กับครอบครัวนะคะ เพื่อให้เรามีแรงลุกขึ้นสู้ ไม่ว่าอนาคตหรือวันข้างหน้าจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็ต้องลุกขึ้นสู้ เพื่อตัวเราเอง เพื่อสิ่งรอบข้างนะคะ แล้วก็เกิดมาทำไมนะคะ เราก็เกิดมาเพื่อ เราต้องมาเจอสิ่งรอบข้าง สิ่งใกล้ๆตัวนะคะ เพื่อให้เรามีประสบการณ์ การวางตัว การวางแผนในชีวิตนะคะ ว่าเราจะทำอะไรค่ะ